สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสา รัตนุพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นม หกศูนย์สี่ นะคะ โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ มีน้องชายหนึ่งคนค่ะ ชื่อนายสุภัทรชัยรัตนุพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอาร์มค่ะ ห่างกับเอ่อออยเองเนี่ยสองปี ก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ อยู่กับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ส่วนออยเนี่ยอยู่กับคุณปู่กับคุณคุณย่าค่ะ เนื่องจากเอ่อเรียนโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกใช่ไหมคะ ก็ต้องอยู่ที่จังหวัดนครค่ะเอ่อวันนี้อะออยก็จะมาพูดถึงเอ่อ เอ่อความใฝ่ฝันแล้วกันเอ่อออยเนี่ยใฝ่ฝันว่าออยเนี่ยอยากจะเข้าคณะทันตแพทย์นะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สาเหตุที่ว่าอยากเข้าเอ่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอนะคะ ก็เพราะว่าเอ่อมันใกล้บ้านนะคะ มันไม่ไกลจากบ้านก็เออเดี๋ยวคิดถึงคุณปู่คุณย่าก็ได้เออกลับมาง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เอ่อก็พยายามเต็มที่นะคะ ก็พยายามอ่านหนังสืออยู่ช่วงเนี้ย ก็แต่ก็ ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่เหมือนกันนะคะแต่ก็พยายามทำเต็มที่อะค่ะ ก็แต่แต่ไม่เป็นไรอะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเออเราเนี่ยตั้งความฝันไว้สูงใช่ไหมคะ ถึงเราจะเออทำไม่ ทำไม่ได้ตามที่เราฝันไว้ แต่เราก็ทำเต็มที่อะค่ะ ก็ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่นะคะ ก็เออเดี๋ยว ออยก็ขอพูดสักเรื่องหนึ่งนะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยออยไปเรียนพิเศษที่เอ่อพี่โหน่งออนิมานะคะ ก็พี่โหน่งก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งพี่โหน่งเองเนี่ยนั่งจิบกาแฟอยู่ แล้วก็เออพี่โหน่งก็เห็นหมาตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่บนพื้น แล้วหมานั้นอ่ะมันหลับอยู่นะคะ แต่ว่ามันอ่ะตะกายอะค่ะ ตะกายแบบเหมือนมันกำลังจะวิ่งอะค่ะ แล้วพี่โหน่งก็คิดว่าเออหมานี้เนี่ย ขนาดมันเป็นหมาแล้วเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ เราเนี่ยพูดได้ทำกิจกรรมอะไรได้ว่ายน้ำอะไรได้ ขนาดหมามันยังมีความฝันเลยค่ะ แล้วเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีความฝันเหมือนกัน ฝันให้ไกลไปให้ถึงทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสว่าเออเราต้องไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสแต่เราอะทำเต็มที่ก็ก็ก็พอค่ะ ก็เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงอะไรอะพูดถึงอาหารที่ชอบดีกว่านะคะ อาหารที่ชอบก็ไม่ชอบอะไรเลิศหรูแบบราคาแพงมากเป็นคนบ้านๆก็ชอบข้าวข้าวเปล่ากับแกงส้มอะค่ะ แกงส้มเนี่ยขอเป็นหน่อไม้ดองนะคะ ชอบมากเลย แล้วก็กับจืดก็เอาเป็นต้มจืดเต้าหู้ไข่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็โอเคประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่ชอบก็เป็นทุเรียนนะคะ กินได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกวนทุเรียนปิ้ง หรือว่าทุเรียนทอดอะไรเนี้ยค่ะ ชอบทุกอย่างที่เป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็
รับรองไปเรื่องดีไซน์นะ
ออยก็ขอ พูดเอ่อ เอ่อขอพูดเกี่ยวกับความรักนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าเออแต่ว่าออยเนี่ยไม่ได้มีความรักหรอกนะคะเพราะว่าเออไม่เคยมีความรักไม่เคยมีประสบการณ์แต่ว่าอยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆหรือว่า คนที่ว่าดูคลิปของออยอยู่นะคะว่าหากใครที่ว่ากำลังมีความรักอยู่ก็อยากจะให้เออเพื่อนๆเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเราไปทุ่มเทกับความรักมากเกินไปแล้วตอนนี้เราอยู่ม หก แล้วใช่ไหมคะมันเป็นอนาคตของเราอะค่ะว่าเออเราจะ ตามแฟนหรือว่าตามอนาคตของเราแฟนเนี่ยมันจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเออนี่เรายังวัยรุ่นอยู่เลยใช่ไหมคะเราก็มีความสาวความสวยรายใหญ่ไปอะค่ะแต่ถ้าเอออนาคตของเราเรามีโอกาสเลือกเพียงครั้งเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ม หก แล้วก็มีการสอบเพียงครั้งเดียวแล้วถึงนี้ก็อยากให้ถ้าเพื่อนคนไหนที่กำลังท้ออยู่ก็อยากจะให้นึกถึงคุณพ่อกับคุณแม่นะคะนึกถึงค่าเรียนพิเศษหรือว่าค่าเงินค่าขนมที่ว่าท่านเนี่ยให้เรามาค่ะก็ก็เราก็มีคุณพ่อคุณแม่เพียง คนละหนึ่งท่านถูกไหมคะก็มีแม่หนึ่งคนมีพ่อหนึ่งคนแต่แฟนเนี่ยมีกี่คนก็ได้ต่อไปเราอาจจะเลือกแบบเออเราอาจจะสวยขึ้นก็เจอคนที่ดีอะไรเหมาะกับเรานะคะก็ไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยซีเรียสกับเรื่องความรักมากนะคะก็เออ ก็ฝากไว้เท่านี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเรื่องอื่นก่อนนี่เป็นเป็นกันเองนะคะ เป็นกันเองค่ะเออพูดแบบธรรมดาแล้วก็เออ อยากจะพูดถึงเรื่องอะไรอีกอ๋อ อยากอยากจะเล่าว่าเออทำไมที่ว่าได้มาเรียนโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะคะก็เออออยเนี่ยเป็นคนเรียนไม่เก่งนะคะแต่ว่ายอมรับว่ามีความขยันอยู่บ้างแต่ก็ไม่ขยันเลิศเลออะไรมากอะค่ะก็เออก็สอบเข้าโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกได้ก็ไม่ได้ตัวจริงอะไรหรอกนะคะได้แค่ตัวสำรองอะค่ะแต่ก็วันนั้นก็วันที่รายงานตัวก็รู้ว่าเออโรงเรียนเนี่ยเขาให้เด็กมารายงานตัวก็ลองมาสุ่มๆอะค่ะตัวสำรองเผื่อทีมันติดแล้ววันนั้นเขาเรียกชื่อออยพอดีค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยกับย่านี่กอดกันเลยแล้วก็ดีดีใจสุดๆเลยเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ออยใฝ่ฝันมากเพราะว่าเขาเนี่ยเน้นด้านวิทย์คณิตใช่ไหมคะก็เออตรงกับสายที่ว่าออยเนี่ยอยากเข้าคณะทันตแพทย์เออแพทยศาสตร์พอดีค่ะแล้วก็ แล้วก็เรียนตั้งแต่เออเรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่ม หนึ่งยันม หก ก็เป็นเวลาหกปีแล้วนะคะก็มีความผูกพันเหมือนกันเพราะว่าเอออยู่มาหกปีก็มาโรงเรียนทุกวันทุกวันทุกวันก็เหมือนกับอยู่โรงเรียนมากกว่าอยู่บ้านนะคะก็ ก็ผูกพันเหมือนกันก็แต่ก็ออยเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเก่งที่ว่าไปสอบเพชรยอดมงกุฎหรือสอบอะไรได้แบบเงินรางวัลได้ถ้วยให้โรงเรียนออยไม่เคยมีเลยตรงนี้ก็ ก็ไม่ไม่เก่งอะก็ก็ที่บอกไปแต่ก็พยายามเอ่อตอบแทนโรงเรียนก็แบบรักษากฎระเบียบของโรงเรียนรักษาระเบียบวินัยเอ่อทำผมให้ถูกต้องหรือว่าเอ่อไม่มาโรงเรียนสายหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็เอ่อ ก็เดี๋ยว ขอพูดถึงเรื่อง เรื่องอะไรต่อดีนะเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก็ ก็ก็ก็ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอีกแล้วค่ะก็ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก็ ก็อยากจะเอ่อพูดถึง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  เอ่อ การเป็นคนดีแล้วกันค่ะไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรการเป็นคนดีก็ก็ก็อยากจะฝากฝากอีกแล้วค่ะฝากหลายเรื่องมากแล้วก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะคะก็ถึงถึงฝากว่าถ้าสมมติว่าเออตัวเองคิดว่าแบบยังไงอะตัวเองไม่ได้เก่งอะไรก็อย่าไปน้อยใจในบุญวาสนาของตัวเองเลยนะคะไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวยเกิดมาเป็นคนจนธรรมดาเดินดินอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปเศร้าเลยค่ะขอขอแค่เราเนี่ยเป็นคนดียึดหลักศีลธรรมแบบเอ่อทำความดีช่วยเหลือมีความแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะมองเห็นเราจากข้างในว่าเราเนี่ยเป็นคนดีจริงไม่ได้แบบเสแสร้งไม่ต้องรวยเลิศเลอแบบมีตังแบบใช้โทรศัพท์ iPhone แบบเดี๋ยวเปลี่ยน iPod iPad อะไรไม่ต้องค่ะเพราะว่าขอแค่เออเป็นคนดีก็พอค่ะก็เหมือนออยเนี่ยโลโซมากเลย ออยไม่ได้มี iPhone อะไรเหมือนเพื่อนนะคะใช้ซัมซุงธรรมดาเนี่ยค่ะพ่อซื้อให้ก็พยายามรักษาอยู่เพราะบอกว่าจะไม่ซื้อให้แล้วก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเองต่อไป iPod iPad ก็ไม่ไม่มีเลยค่ะก็ก็ใช้เอ่อซัมซุงธรรมดาก็เออขอแค่ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้อะค่ะส่วน ส่วนตังมาโรงเรียนตังมาโรงเรียนก็ก็ได้ก็ได้เหมือนเพื่อนนั่นแหละค่ะแต่ว่าเออออยคิดว่า บางครั้งออยก็คดข้าวห่อมาบ้างเพราะว่าเออมันอาหารที่โรงเรียนมันเบื่อค่ะเพราะว่ากินกินมาหกปีมันก็เบื่อเบื่อก็อยากจะคดข้าวกินอาหารที่บ้านบ้างย่าทำให้บ้างก็มีความสุขดีอะค่ะก็ก็วันนี้ก็รู้จักออยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีโอกาสหน้าก็จะรู้จักออยมากกว่านี้ขอบคุณค่ะ